여보세요. 어, 여보세요. 민지야. 민지, 내일.
네?
민지야, 내일 우리.
아, 전화 잘못 걸었어요.
네? 전화 잘못 걸었어요. แปลว่า เอิ่มโทรผิดแล้วค่ะ โทรมาผิดแล้วนั่นเองค่ะ 이거 다 준비했는데, 음, 민지한테? <clears throat> 여보세요. 어, 여보세요. 민지야. 민지, 내일.
네?
민지야, 내일 우리.
아, 전화 잘못 걸었어요.
네? 민지 번호 아니에요?
아니요, 민지 번호 아닙니다.
맞는데.
여기 그런 사람이 없어요.
아, 네. 네, 죄송합니다. 잘못 걸었어요.
네네.
죄송합니다. 뭐지?
아, 잔소리 진짜.
민지 번호가 아니라? 잠깐만. 어, 소라야. 어, 하은아. 어, 소라야. 지금 민지 옆에 있어? 민지? 민지는 지금, 어, 어, 지금, 민, 민지는 지금 자리에 없어. 아, 민지 없어? 어, 없어. 진짜 없어. 그래? 이상한데? 그래, 왜, 왜? 무슨 일 있어? 맞다. 내일 우리 회의 약속이 있잖아. 아, 그래. 민지한테 일찍 들어오라고 전해줘. 알았어, 전해줄게. 아, 고마워. 어. 너 왜 그랬어?
아우, 잔소리.
하, 이거 다 준비했는데, 음, 민지한테? <clears throat> 여보세요. 어, 여보세요. 민지야. 민지, 내일.
네?
민지야, 내일 우리.
아, 전화 잘못 걸었어요.
네? 민지 번호 아니에요?
아니요, 민지 번호 아닙니다.
맞는데.
여기 그런 사람이 없어요.
아, 네. 네, 죄송합니다. 잘못 걸었어요.
네네.
죄송합니다. 뭐지?
아, 잔소리 진짜.
민지 번호가 아니라? 잠깐만.
어, 소라야. 어, 하은아. 어, 소라야. 지금 민지 옆에 있어? 민지? 민지는 지금 어, 어, 지금 민, 민지는 지금 자리에 없어. 아, 민지 없어? 어, 없어. 진짜 없어. 그래? 이상한데? 그래. 왜, 왜? 무슨 일 있어? 맞다. 내일 우리 회의 약속이 있잖아. 아, 그래. 민지한테 일찍 들어오라고 전해줘. 알았어. 전해줄게. 어, 고마워. 어. 너 왜 그랬어?
아우, 잔소리.
เวลาที่เราโทรศัพท์หรือเรารับโทรศัพท์ใช่ไหมคะ เราก็จะรับโทรศัพท์ว่า 여보세요 여보세요 จากนั้นเราก็ค่อยพูดประโยคอื่นๆต่อ ทีนี้ในตัวอย่างใช่ไหมคะ มินจีได้บอกว่า 네 전화 잘못 걸었어요 전화 잘못 걸었어요 전화 คือโทรศัพท์ใช่ไหมคะ 잘못 ก็คือทำผิดพลาดทำผิดใช่ไหมคะ 걸었어요 ก็คือการโทร 전화 걸다 ใช่ไหมแปลว่าการโทรศัพท์ ทีนี้เวลาเราบอกว่า 전화 잘못 걸었어요 แปลว่าเอ่อโทรผิดแล้วค่ะ โทรมาผิดแล้วนั่นเองค่ะ เพื่อนถามต่อว่า 민지 전화번호 아니에요 มินจีคือชื่อคนใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าเราโทรหาใครสักคนแล้วก็เราเอาใส่เอาชื่อเขาไปใส่ข้างหน้าได้เลยนะคะ แล้วก็ถามว่า전화번호แปลว่าเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมคะ 전화 โทรศัพท์แล้วก็번호คือหมายเลขใช่ไหม 전화번호 아니에요 หรือ 전화번호가 아니에요 ก็ได้นะคะ ใส่กาเข้าไปเป็นตัวชี้ด้วย 네 민지 전화번호가 아니에요 นะคะอันนี้ไม่ใช่เบอร์ของมินจีเหรอคะนั่นเอง ทีนี้มินจีตอบว่าไงคะ มินจีหลอกเพื่อนนะคะว่าเอ้ยอันนี้ไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์ของมินจีนะ หรือว่าเวลาที่เราต้องการจะบอกว่าอันนี้ไม่ใช่โทรศัพท์ของคนนี้นะคะ เราสามารถพูดได้ว่า민지 전화번호가 아니에요 มินจีก็คือชื่อคนใช่ไหม 전화번호가 아니에요 ปฏิเสธง่ายๆอย่างเลยนะคะมอมอมอ이가 아니에요 ไม่ใช่สิ่งนี้นะคะ ไม่ใช่สิ่งนั้นนะคะอันนี้เราเคยเรียนกันไปแล้วเนาะ 민지 전화번호가 아니에요 นะคะ ไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์ของมินจีนะคะ เพื่อนก็ถามต่อว่าอ้าวไม่ใช่โทรศัพท์ของมินจีเหรอ 민지 전화번호가 아니에요 แล้วมินจีก็ตอบว่า 네 여기 여기 그런 사람이 없어요 그런 사람 여기 แปลว่าที่นี่ใช่ไหมคะ 여기 ที่นี่ 그런 사람 ก็คือคนคนที่คุณพูดถึงนั้น คนที่คุณกล่าวถึงไปนั้น 없어요 ไม่มีนะเออ 그런 사람 없어요 ที่นี่ไม่มีคนที่ชื่อนั้นนะหรือว่าที่นี่ไม่มีคนที่คุณพูดถึงนั้นนั่นเองค่ะ ดังนั้นมินจีก็เลยหลอกเพื่อนหลอกเพื่อนไปว่าเอ้ยไม่มีหรอกมินจีที่เนี่ยโทรหาคนอื่นเถอะโทรผิดแล้วล่ะทั้งนั้นที่จริงๆแล้วคือทำไมคะเป็นเบอร์ตัวเองเออลองเอาไปใช้กับเพื่อนดูนะคะ เพื่อนก็เลยโทรหาใครคะเพื่อนก็เลยโทรหาเพื่อนอีกคนนึงที่ชื่อว่าโซระใช่ไหมเพื่อนก็เลยถามว่านี่นี่มินจี옆에 있어 มินจีอ่ะอยู่ข้างๆเธอไหมเพราะรู้ว่าสองคนนี้ต้องอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว เวลาที่สมมติว่าเราจะโทรหาใครนะคะ หรือว่า ติดต่อใครก็ตามที่เราติดต่อเจ้าตัวเขาไม่ได้แล้วก็ติดต่อหาเพื่อนเขาหรือว่าติดต่อหาพนักงานคนอื่นหรือว่าติดต่อหาคนรู้จักเขาคนข้างเคียงเขานะคะเราสามารถโทรไปหาเขาแล้วก็ถามว่าคนคนนี้น่ะ옆에 있어요 옆에 있어นะคะก็คืออยู่ข้างๆหรือเปล่าคนคนนี้มินจีกา옆에 있어요แปลว่าเฮ้ยมินจีอ่ะอยู่ข้างๆเธอหรือเปล่า เพื่อนก็หันไปดูแล้วบอกไงคะ มินจีอยู่แต่ว่ามันบอกว่าไม่ให้บอกว่าอยู่ใช่ป่ะมินจี옆에 있어요เพื่อนตอบว่าไงคะอ๋อ지금 민지 자리에 없어ใช่ไหมมินจี자리에 없어มินจีคือชื่อคน자리แปลว่าที่นั่งแปลว่าเบาะนั่งนะคะที่นั่งนี่แหละถ้าสมมุติว่าเราจะบอกว่าคนคนนี้ตอนนี้ไม่อยู่ที่โต๊ะทำงานหรือว่าคนคนนี้ไม่อยู่ที่โต๊ะประจำของเขาคนคนนี้ตอนนี้ออกไปข้างนอกมั้งไปซื้อกาแฟแบบนี้นะคะเราสามารถบอกได้ว่าคนคนนี้자리에 없어요ได้เลยนะคะที่เพื่อนบอกว่ามินจีกา자리에 없어요แปลว่าตอนนี้มินจีไม่ได้อยู่ที่ที่นั่งนะตอนนี้มินจีไม่อยู่นะนั่นเองค่ะเพื่อนก็เลยบอกว่าอ๋อคือได้ใช่ป่ะโซลาถามต่อว่าอ๋อมีอะไรเหรอเวทำไม무슨 일 있어 무슨 일 있어นะคะ무슨ก็คืออะไรใช่ไหมคะ일ก็คือเรื่องหรืองานใช่ป่ะคำว่า일แปลได้หลายความหมายเลยนะคะแปลว่าเรื่องก็ได้แปลว่างานก็ได้แปลว่าวันก็ได้แต่ที่นี้เวลาที่เราจะเลือกความหมายให้เข้ากับบริบทมันเราก็จะเลือกว่ามีเรื่องอะไรหรอนั่นเองค่ะ왜 무슨 일 있어 있어ก็คือมีใช่ป่ะ있다ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราจะไปถามคนอื่นที่ต้องการให้มันเป็นรูปสุภาพหรือว่า ถามให้มีความมีรูปยกย่องมากขึ้นเราสามารถใช้ได้สามแบบ무슨 일 있어อันนี้ใช้กับเพื่อน무슨 일 있어요อันนี้ก็คือจะสุภาพกลางๆ무슨 일 있으세요อันนี้ก็คือสุภาพมากถ้าสมมุติว่าใครต้องการใช้แบบ ติดต่องานนะคะดีลกับบริษัทอื่นๆเราสามารถพูดได้ว่า무슨 일 있으세요นะคะอันนี้จะสุภาพที่สุดแต่ถ้า무슨 일 있어요ก็โอเคค่ะใช้ได้ ส่วนไม่มีโยก็คือใช้กับเพื่อนนะอันนี้เรารู้กันเนาะเพื่อนก็เลยบอกว่า내일 회의 약속이 있는데 회의 약속นะคะ회의แปลว่าการประชุม약속ก็คือการนัดหมายใช่ไหมอืมพวกเนี้ย약속 회의 약속이 있는데แปลว่ามีนัดว่าจะประชุมกันในวันพรุ่งนี้นะ일찍 들어오라고 전해줘นะคะ일찍ก็คือเร็วกว่าปกติมั้งแต่เนิ่นๆมาตั้งแต่เช้าๆเลยนะโอ들어오라고 전해줘 들어오다แปลว่าเข้ามาก็คือพรุ่งนี้มีประชุมนะให้เข้ามาสถานที่ประชุมเนี่ย전해줘นะคะฝากบอกหน่อยนั่นเองค่ะสมมุติเราต้องการจะฝากเพื่อนบอกใครสักคนเราสามารถพูดชื่อแล้วก็บอกว่าฝากบอกว่านี้นี้หน่อยอย่างในกรณีนี้นะคะสามารถพูดเต็มๆประโยคได้ว่ามินจีเอเกหรือมินจีฮันเท일찍 들어오라고 음 들어오라고 전해줘요 전해주세요ก็ได้นะคะการลงท้ายประโยคมีหลายแบบอย่างที่เราคุยกันไปเนาะมินจีเอเกมินจีฮันเท일찍 들어오라고 전해주세요หรือ전해줘요นะคะฝากบอกมินจีหน่อยนะว่าพรุ่งนี้ให้เข้ามาเร็วกว่าปกติหน่อยนะหรือว่าพรุ่งนี้ให้เข้ามาตั้งแต่เนิ่นๆหน่อยนะนั่นเองค่ะทีนี้เราก็ได้รู้แล้วว่าทำไมมินจีถึงไม่อยากรับโทรศัพท์เพราะว่าพรุ่งนี้มีนัดประชุมต้องคุยเรื่องงานนั่นเองจากนั้นนะคะเพื่อนก็วางสายไปแล้วก็เลยจะถามว่า 너 왜 그랬어 너 왜 그랬어 ทำไมแกทำแบบนั้นวะ แล้วมินจีก็ตอบว่า เอ้ย 잔소리 ใช่ไหม 잔소리 คือการบ่นเฮ้ยบ่นบ่นบ่นอีกแล้ว แบบนี้นะคะทุกคน 잔소리 잔소리 ถ้าสมมุติว่าจะให้เป็นรูปสุภาพขึ้นมานิดนึงนะ ก็เป็น 왜 그랬어요 นะคะ หรือ 왜 그러셨어요 ก็ได้นะคะ จะสุภาพที่สุดเนาะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้ฝึกใช้วิธีการถามหาคนในสายแล้วว่าถ้าขอสายคนนี้หน่อยพูดยังไง แล้วก็ฝากบอกเพื่อนว่าให้ทำอย่างนี้อย่างนี้ พูดว่ายังไงได้บ้างนะคะ ก็อย่าลืมลองเอาไปปรับใช้กันดู แล้วก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเขมเลยนะคะ เขมจะได้หาบทสนทนามาฝากกันแบบนี้อีกเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้เขม โอเคค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้เขมไปแล้ว อันยอง เฮ้ย